สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว 4 เสนาอยุธยาค่ะ ที่นี่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเสนาประสิทธิ์นะคะ ที่นี่เป็นแหล่งชุมชนค่ะนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยซึ่งมีคนอยู่อาศัยเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านขายอาหาร มีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีโรงพยาบาล สถานที่ราชการ มีธนาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะ ที่นี่มีทั้งหมด 12 ยูนิตด้วยกัน เป็นทาวน์เฮาส์ 8 ยูนิต แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 4 ยูนิต แต่ว่าทั้งหมดขายไปเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือหลังนี้หลังเดียวเป็นหลังสุดท้ายค่ะ เป็นบ้านตัวอย่างนะคะที่เราตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็มี ห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโรงรถนะคะที่เราปูกระเบื้องโรงรถไว้ให้ทั้งหมดค่ะ สามารถจอดรถได้ 2-3 คันสบายๆเลยค่ะ หรือว่าใครจะต่อเติมเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้นะคะ ที่นี่ยกพื้น 50 เซนนะคะ ไล่ระดับจากถนนขึ้นมาจนถึงทางเข้าบ้านประมาณ 50 เซนติเมตรค่ะ เพราะนั้นบ้านจะดูสูงโปร่งมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เปิดเข้ามาก็จะเจอเป็น โซฟารับแขกค่ะนะคะ มีโซฟาตั้งเอาไว้ แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างเหลืออีกเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัว ที่เรา ก่ออิฐนะคะ อันนี้ก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็ปูกระเบื้องค่ะ เป็น เคาน์เตอร์ครัวที่เราทำให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก่อมาพร้อมกับตัวบ้านเลย เพราะนั้นความแข็งแรงทนทานเท่ากับตัวบ้านเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ เป็นกระเบื้องแบบลื่นนะคะ เช็ดทำความสะอาดง่ายค่ะ ถ้าเป็นปูนเวลาที่เราทำอาหารเลอะเทอะเนี่ยค่ะ จะเช็ดล้างไม่ออก แต่อันนี้เป็นกระเบื้องนะคะ เช็ดล้างออกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ทำที่เก็บของเอาไว้ให้เยอะมากนะคะ สามารถเก็บของสิ่งของเครื่องใช้ภายในครัวเรือนได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้ค่ะ ด้านหลังออกมาก็จะเป็น พื้นที่ที่เอาไว้ซักล้าง เราเตรียมก๊อกสนามปลั๊กไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ หรือว่าใครอยากจะต่อเติมเพิ่มเติมให้เต็มตัวบ้านเลยก็สามารถทำได้ เพราะว่าตรงนี้เราปูกระเบื้องแล้วนะคะ แค่เติมหลังคาเข้ามาก็จะได้พื้นที่กว้างไปเพิ่มเติมอีกค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น พื้นที่ด้านหลัง ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตรงห้องน้ำกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านล่าง เป็นห้องน้ำรับแขกค่ะ ค่ะ ที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดเครื่องดูดอากาศให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ตัว บันไดนะคะ ราวบันไดทำจากไม้ค่ะ ราวบันไดทำจากไม้แข็งแรงมากๆนะคะ ตรงนี้ราวบันไดเนี่ยค่ะ เราจะก่อด้วยอิฐมอญแดงนะคะ เสร็จแล้วตรงช่วงขั้นบันไดเนี่ยค่ะ จะเป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็กตัวเหล็กแล้วก็วางเรียงกันไปนะคะ แล้วก็ เทคอนกรีตค่ะ เทคอนกรีต แล้วเราทำตรงนี้เลยนะคะ ทำให้บันไดนั้นแข็งแรงมากๆค่ะ เดินแล้วรับรองว่าไม่ขยื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงที่อยู่ตรงบันไดนะคะ เราทำเอาไว้เพื่อให้ตรงบันได โปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็แสงแดดสามารถผ่านเข้ามาได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็น หน้าต่างช่องหน้าต่างตรงบันไดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนอนใหญ่จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ แล้วก็มี ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้ง มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบหมดค่ะ เห็นแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตรงนั้นเป็น วอลเปเปอร์นะคะ ที่เราทำออกมานะคะ เป็นลวดลายหวานทีเดียวนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่จะมีระเบียง ด้าน ระเบียงตรงห้องนอนด้วยนะคะ สามารถออกมายืนชมวิวทิวทัศน์ ตรงนี้ได้ค่ะนะคะ เป็น วิวหน้า ห้องนอนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สามารถออกมาเดิน มายืนชมวิวทิวทัศน์ตรงห้องนอนใหญ่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงห้องนอนใหญ่ก็สามารถมีประตูเข้ามาที่ห้องน้ำได้ค่ะนะคะ เป็นห้องน้ำที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เป็นกระเบื้องพื้นที่ใช้นะคะ เป็นกระเบื้องแบบหยาบค่ะ กระเบื้องแบบหยาบมีข้อดีก็คือเวลาเราเดินเวลาเท้าเราเปียกน้ำจะไม่ลื่นค่ะ ค่ะ อันนี้สุขภัณฑ์เราก็ใช้ของ American Standard ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนที่2 ห้องนอนที่2ที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ มี ผ้าม่านวอลเปเปอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ ตู้เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง แม้แต่ผ้าปูที่นอนก็มีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ บ้านใครที่ซื้อบ้านตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะจัดแต่งบ้าน หรือไม่มีไอเดียไม่รู้จะจัดแต่งยังไง ซื้อบ้านตัวอย่างไปมันง่ายมากๆเลยนะคะ เราเห็นแล้วเห็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์อะไรแล้วค่ะ ใครที่ย้ายด่วนอยากมีบ้านด่วนนะคะ มาซื้อบ้านตัวอย่างของเราได้แบบนี้ไปทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่3นะคะ ซึ่ง พักอาศัยได้2ท่านสบายๆนะคะ หลังนี้อยู่กัน 5-6 ท่านได้สบายๆค่ะ ลูกค้าก็ได้ชมบ้านตัวอย่างของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านที่เราเหลือหลังเดียวสุดท้ายแล้วค่ะ ที่อำเภอเสนานะคะ ตรงนี้เป็นตัว อำเภอเมืองนะคะ เพราะนั้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่คนอยู่กันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะนั้นบ้านราคานี้ไม่มีแน่นอนค่ะ หาไม่มีแล้วค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำที่เราจัดโปรโมชั่นให้เป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ ลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สนใจ สอบถามข้อมูลเบื้องเติมพิมพ์เข้ามาคุยกันใน LINE หรือว่าจะโทรสอบถามกับทีมฝ่ายขายของเราก็ได้ค่ะนะคะ เรื่องต่างๆที่ลูกค้าสนใจอยากรู้เพิ่มเติมสามารถ พิมพ์เข้ามาคุยหรือโทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ทีมงานของเราเป็นทีมงานมืออาชีพที่สามารถให้ข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นได้ค่ะ ในเรื่องของการกู้ธนาคาร ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจ เตรียมเอกสารแล้วก็วางจองกับเรา เราสามารถให้ทางธนาคารดูก่อนได้ ถ้าสมมติว่ายื่นกู้เราไม่ผ่าน เรายินดีคืนเงินให้ 100% อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อบ้านคิดถึงโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวค่ะ